สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์กันนะ เดี๋ยวหยิบก่อนหยิบแป๊บนึงนะ ก็จะมีสีชมพูกับสีขาวนะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้เราดู ปริศนาวัน อาจจะได้ยินเสียงอะไรหน่อยเพราะว่าเราดูปริศนาฟ้าแลบอยู่ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสี หนึ่ง เราให้มันโฟกัสก่อนนี่นะ เนี่ยสูตรนี่เป็นสูตรเจลลี่เบอร์2เพราะว่าเราว่ามันเหมือนเจลลี่เห็นไหม จริงๆนะมันเหมือนเจลลี่จริงๆ เราออกให้ดูแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันเก็บยาก ก็สำหรับสูตรเจลลี่นี่นะ เราสอนไปแล้วนะสูตรที่ ใช้ ครีมอะไรนะ ครีมทาตัวกับผงศรีจันทร์น่ะอันนี้คือใช้สูตรนี้นะ นี่นะ ก็สำหรับสูตรนี้นะเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงว่าสำหรับสูตรที่ใช้ครีมทาตัว แล้วก็ผงศรีจันทร์นะหลังจากใส่ผงศรีจันทร์กับครีมทาตัวไปแล้วให้ใส่น้ำประมาณ ครึ่งฝานี้ได้อะแล้วก็คนนะ แล้วก็มาใส่ทีละหยดทีละหยดนะจนกว่ามันจะเป็นนี่นะ จริงๆแล้วอ่ะพอมันเริ่มจะเป็นปุ๊บเอาไปตากก่อนก็ได้นะเพราะว่าเราทำอย่างนั้น เราคิดว่ามันดีกว่านะ นิ่มอ่ะ เนี่ย แบบมันน้ำๆมากเลยเหมือนของจริงเลยอะ สีในกล้องสดมากเลยอะเดี๋ยวดูของจริง เดี๋ยวถ้าดูของจริงเดี๋ยวถ้าเห็นของจริงนะสีมันไม่สดขนาดเนี้ยสีเราผสมสีขาวไปด้วยไงมันเลย สีดูชมพูชมพูหน่อย นี่นะ โอเคสำหรับสีแรกไปแล้วมาดูสีขาวกันสีนี้มันคนละสูตรกันหรือเปล่านะ โฟกัสเซโฟกัส โอเคโฟกัสแล้วสูตรนี้ไม่ใช่สูตรเดียวกันนะแต่ว่า เราไม่รู้ว่าสูตรอะไร เพราะว่ามันนานแล้วไงอันนี้มันนานแล้ว อันนี้มีเสียงนะฟังฟัง ค่อยๆฟังค่อยๆฟังเดี๋ยวเราปิดเสียง ปิดเสียงทีวีอย่าตก เดี๋ยวนะนี่มันเห็น นี่นะฟังนะ อุ้ยกระเด็น โฟกัสสี่ มันมาบางทีอ่ะ อันนี้เราไม่ได้ขยายใหญ่กล้องเลยนะอันนี้ธรรมดาเลยนะเนี่ย อุ้ยอันนี้ดีมากเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสูตรอะไรเนี่ยแหละเสียอยู่อย่างเดียว นี่มือเราหายแล้วมือหายลอกแล้วเราเหยียบกล้องไปก่อน อุ้ย เสียงได้ยินเสียงปะ ถ้าใครได้ยินก็บอกได้นะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนะ มันจะมีเสียง อ้ายกล้องจะตกนะ มันโฟกัสเซ่โฟกัสแล้วโอเค นี่นะอุ้ยติดมือ นี่นะมันเป็นอันนี้เป็นสีขาวนะ สีในกล้องสดมากสีข้างใน สีนอกกล้องก็สดจริงๆอันนี้เป็นสีเดียวสีเดิมเลยนะเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรเลยอะในกล้องอะ สำหรับสูตรนี้จะไม่ยืดนะแต่ว่ามันนิ่มเหมือนเจลลี่อะชอบอะ ชอบสูตรนี้มาก โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเรามารีวิวเฉยๆแล้วก็บอกสูตรไปแล้วนะตอนต้นๆค่ะตอนต้นๆคลิปอะนั่นแหละโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ